เดี๋ยวพาไปดู
นี่ นี่
บ้านน้อยคอยรัก
แน่นด้วยหนัก
โอ้ นี่กระหล่ำปีดอกใหญ่มากเลย
เดี๋ยวเอา
เออ
สายฟ้า
ขอกลับบ้านเลยได้กลับกรุงเทพเลยได้ปะ
มูนไปเอา
เดี๋ยวจะพาไปดู
ไอ้
หลังบ้าน
เดี๋ยว
นะครับ
อีมูนอีมูน
บ้านนอกโคราชบ้านเอง
อีมูนลองถอนให้มันกินดูนี่มันกินบ้างแมวถ้าต่างจังหวัดมันกินนะ
นะ มีอะไรอยากปลูกก็ปลูกไป มีเนี่ยมีสับปะรด สีแฟนซีด้วยสวยๆ
นี่ตัดดอกมันไปให้หมดเลย
เดี๋ยวจะพาไปดูเนี่ยต้นมะกรูดครับ
มาเร็วมาเร็ว
ต้นกลุ่มต้นกลุ่มรู้จักไหมต้นกลุ่ม
อีมูนมาแม่ถอนให้มัน
อยู่ หลังบ้าน ต้น ตั้งแต่
เนี่ยแม่
เกิดมาผมก็เห็นแล้วต้นเนี้ย
ไมโลไงแม่ไมโลอ่ะ
เอาไปดองกินกับน้ำพริก อร่อยมากนี่ป่าไผ่หลังบ้าน มีหัวมันด้วย นี่มันนี่มันนี่มันเรียกเถอะ มันเห็บ มันมีทั้งหัวเล็กหัวใหญ่นะ เอาไปต้มกินจิ้มน้ำตาลได้อร่อย นะ
พูดแล้วเขาจะได้ยินเหรอมันต้องมีไมค์
นี่ก็เป็นแบบสวนหลังบ้านต้นกอไผ่แต่ก่อนก็อยู่แถวนี้แหละ ทำมาหากินนี่ต้นกลุ่มยักษ์ นี่นะครับ เขาเรียกว่าต้น กลุ่มอ่ะมันกินเป็นไม้ พื้นบ้านอีสาน นู่น เวลานี้เอายอดมันมาดองกิน กินกับน้ำพริกอร่อยมาก นี่ในป่าไผ่ ช่วงโควิดหลายเดือนแล้วไม่ได้กลับบ้าน เนี่ยเอาไว้กินกับน้ำพริกต้นนี้ สูงมากต้องรอหน้าฝนมันถึงจะแตกยอด ต้นกลุ่มลองไปเซิร์ชดูกันดูหลังบ้าน เดี๋ยวค่อย ไปตลาดเดี๋ยวถ่ายดูอีกไปดูตลาดที่ตลาดมีอะไรบ้างเนาะ โอเค